สวัสดีครับผมชาแนล Re-Fav ครับวันนี้ก็นะเนื่องจากน้องๆหลายคนที่ ดูคลิปแล้วก็อยากได้พวก TANK-G พวกอะไรแบบนี้แล้วก็ยังมีหลายๆท่านนะก็สงสัยว่าไอ้ตัว TANK-G เนี่ยมัน เสียงมันจะบี้ไหมถ้าต่ออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันมีหลายรูปแบบมันต้องต่อ send return หรือเปล่ามันมี IR แล้วต้องปิด IR หรือเปล่ามีแอมต้องปิดจำลองแอมหรือเปล่า <laughs> ซื้อมาเล่นก็ไม่ไหวนะหลายๆอย่าง <laughs> โอเคในเรื่องของการจำลองจำลองแอมและ cab ถ้าเราจับคู่กันได้ไม่ใช่ปัญหานะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูก็แล้วกันนะฮะว่าเดี๋ยวออกตู้แอมหัวใหญ่ไปเลยจะได้เห็นภาพชัดๆว่าเอาไปเล่นจริงๆโดยที่ไม่ได้ต่อ send return อะไรนะเดี๋ยวมาดูนะนี่ต่ออย่างนี้เห็นไหมต่ออยู่แล้ว ก็คือ คือต้องเซตค่านิดนึงอะนะเซตตามอุปกรณ์ของเราวันนี้ผมเล่นกีตาร์เป็น Tele นะมันเสียงก็จะออกแหลมๆหน่อยก็อาจจะนะแล้วแต่อันนี้ <laughs> คือเซตคร่าวๆคร่าวๆอ่าเดี๋ยวอัดเสียงก็คือโดยใช้ไมค์ต่อจ่อตู้ไปอ่าก็จะมีเสียง clean เสียงอ่า modulate แล้วก็เสียงเอ่ออะไรเสียงแตกอ่าเสียงแตกที่มี reverb แล้วก็เสียงแตกมี delay ประมาณนั้นนะเดี๋ยวลองดูว่าเสียงมาเป็นยังไงก็คือตัวเนี้ยใช้หมดนะใช้ทุกอย่างใช้ทั้ง IR ใช้ทั้ง cab เอ้ย IR cab อันเดียวกัน <laughs> ใช้ทั้ง IR และ amp อ่าทุกอย่างหมดเลยเปิดไม่ได้ปิดมันนะใช้ได้แล้วก็ ต่อ output ออกหัวแอมไปเลยไปดูนี้มา หัวแอมอยู่นี่นี่นะสายขาวมานี่เลยพอดีหัวแอมนี่ผมยกมาไว้ข้างบนบ้านแคบนิดนึง ต่อเข้า input ปกติเลยนะแล้วก็เปิด Channel Clean ใช้งานนะตัวนี้ อี วี เอส นะฮะมันก็จะหนักหน่วงนิดนึงแล้วก็ใช้ไมค์ เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด ในการจ่อออกไปนี่ ก็จริงๆระยะก็ยังไม่ได้ตั้งมากเพราะว่าจริงๆห้องแต่ละห้องมันอาจจะความก้องกังวานไม่เหมือนกันมันจะได้ย่านเบสได้ resonance อะไรที่ต่างกันนะนะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะผมก็จะพยายามให้ได้ยินเสียงชัดน้องๆหลายคนก็กลัวมันเสียงมันจะบี้หรือเปล่าพี่นู่นนี่นั่นหรือเปล่าถ้าซื้อมานู่นนี่นั่นมีปัญหาเยอะหรือเปล่าก็นี่เลยต่อตรงเลยเข้ากีตาร์ตัวนู้นเห็นไหม Tele นะ Tele ก้องแก๊ง <laughs> ดูซิว่าออกมาเสียงจะเป็นเช่นไรนะเดี๋ยวผมจะเล่นไปเลยแล้วกันก็คือใช้ไมค์ เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด ตัวเดียวนะในการเจาะให้เห็นไปเลยว่าเสียงออกมาเป็นยังไงโอเคมาย่อนิดนึง ตัวนี้คือใช้ Channel Clean ปกติของแอมนะหัวแอมหัวแอมหลอดนะฮะของ ยู เอส ก็ใครก็รู้อยู่แล้วว่ามัน <laughs> เสียงก็โหดพอสมควรละนะมาลองดูเลยป่ะ โอเค ก็จบไปแล้วนะสำหรับเสียงของเจ้า TANK-G โดยตรงเลยอุ้ย TANK-G โดยตรงที่ต่อเข้าหัวแอมโดยไม่ได้ต่อเข้า send return อะไรทั้งนั้นนะ ก็ นี่นะ ประมาณนี้เสียงมันก็เป็นแบบนี้นะฮะ ก็ ทุกอย่างนะ เราต้องมาเซตค่าให้ match กับอุปกรณ์ของเรา เช่นผมมีกีตาร์ Tele ผมมีกีตาร์ Les Paul อะไรมันเบสมันจะไม่เท่ากันนะถ้ายิ่งเล่นแอมกับหัวใหญ่ๆแบบนี้หัวแบบ นี้สี่ดอกอย่างเงี้ยมันโห มันจะมีความแตกต่างเลย ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนกีตาร์เนี่ยมันจะชัดเจนมากนะฮะประมาณนั้นก็กีตาร์ทรงเดียวกันมันก็จะได้เสียงคล้ายๆกันนะแต่ถ้าบอกกีตาร์ทรงคนละต่างกันเนี่ยก็ ปรับตามกีตาร์ของเรามีโทนเสียงแบบไหน แล้วก็ปรับเพิ่ม equalizer equalizer ของแต่ละท่านก็แล้วกันนะ <coughs> อันนี้ผมก็ปรับตัวหัวแอมไปแล้ว ตัวนี้ก็จะ fix ไว้แบบนี้นะฮะเราก็อาจจะเพิ่มที่หัวแอมอะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นพี่มันใช้งานง่ายๆ ปรับตรงไหนก็ได้ ปรับนี้ก็ได้ ปรับนู่นก็ได้แล้วแต่จะปรับหัวแอมหรือจะปรับที่ ตัวเอฟเฟกเลยนะฮะแต่ก็เซตค่ามันให้มันเหมาะสมกับอุปกรณ์เราก็ใช้ได้มีปัญหานี้เปิดทั้ง cab และแอมไปเลย รวมมากันมีทุกอย่างในเสียงนี้มี modulate มีอะไรให้เปิดหมดทุกอย่างแล้วนะ ได้ยินหมดครบแล้วก็ประมาณนี้นะฮะไม่ต้องห่วงว่าเล่นแล้วมาเสียงมันจะบี้หรือเปล่า เพราะว่าในคลิปผมบางคลิปเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ว่าอัดเสียงจริงจังว่างั้นเถอะบางทีผมจะใช้ลำโพงที่ให้ได้ยินเสียงเฉยๆลำโพงที่หยิบได้อะ <laughs> บางทีน้องไปเจอลำโพงอาจจะเป็นลำโพงเบสที่เป็นลำโพงของโจโยอันเล็กๆอ่ะ ตัวนั้นมันก็จะออกไปเล่นข้างนอกหน้าบ้านอะไรประมาณนั้นบ้าง หรือว่าบางทีมีคาซุกิคาซุกิเสียงมันก้องแก๊งมากจริงๆแล้วอะนะถ้าบอกว่าผ่านไมโครโฟนที่เป็นไมค์พูดแบบนี้เสียงมันก้องแก๊งมาก ก็มันจะไม่เหมือนกันเลยนะมันอยู่ที่ไมโครโฟนที่เป็นตัวรับตัวอัดนะมันจะทำให้เราได้ยินเสียงแตกต่างกันไปประมาณนั้น ก็โอเคเนี่ยก็น่าจะชัดเจนขึ้นว่าเสียงออกมามันเป็นยังไง ประมาณนั้นก็ไม่ได้อัดเสียงเต็มรูปแบบอะไร เพราะว่าคร่าวๆเลยอะ <laughs> เอาไมค์จ่อเสร็จ อัดเข้า โปรแกรม Cubase ธรรมดาเลยนะฮะเสียงก็ตามนี้เลยที่ได้ยินเลยแน่นอนนะฮะโอเคคลิปนี้ไม่มีการปรุงแต่งแน่นอนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ